สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็จัดไปจ้ะเข้าแล้วก็ต้องออกนะจ๊ะ WARTECH นะจ๊ะ รุ่น ห้าพัน RMS นะคะ ตัวนี้จะเป็นหูมีไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สังเกตที่กล่องได้เลยจะมีตัว RMS Lite นะคะ ตัวนี้นี่เป็นตัวใหม่ล่าสุดวันนี้ก็รีวิวเหมือนเดิมเลย นี่นะคะ รีวิวกันตั้งแต่เปิดกล่องเลยนะคะ แบบว่า real time กันเหมือนเดิม เหมือนเดิมค่ะ เปิดมาจะเจอตัวเครื่องนะคะ ลูกค้าแล้วก็สเปคคอนนะคะของ Newtek นะคะ ใบรับประกันคู่มือนะคะ การใช้งานแล้วก็นี้ใบรับประกันนะคะ แล้วก็นี่สำคัญเลย ที่ลูกค้าตามหาสติกเกอร์ WARTECH นะคะ วันนี้มิวก็มาส่งงานนะคะจำนวนสองแม่จ้า ปรบมือรัวๆ อันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ธเนศมากนะคะ เพราะว่าจองตั้งแต่เครื่องยังไม่มาเลยนะ มาจำจองตั้งแต่เครื่องยังไม่มาเลย ใช่ของดีมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวที่มีหูไฟการ์ตูนนะคะ หูไฟนะคะ นี่หูไฟแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมาก เออใช่แกะเลยก็ได้ แต่เปิดเปิดอย่างนี้ก็ได้พี่ท็อปแล้วก็ซ้อนอ่ะสองเครื่องพร้อมกันเลย นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นหูตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นหูไฟนะคะ แล้วก็วันนี้ไลน์นี้นะคะ จะมาตอบคำถามพี่ๆด้วยเพราะว่าแชทมิวลั่นมากคือว่าตัวนี้นะคะ ลูกค้ามิวแจ้งก่อนว่าทางบริษัทแจ้งมิวมาเรียบร้อยแล้วว่า ตัวรุ่นเก่านะ ไม่สามารถเอาไปทำหูไฟได้นะคะ เนื่องจากปิ้นนะคะ ปิ้นที่มันอยู่ข้างในอ่ะมันจะเป็นคนละตัวกันนะคะ คือว่าถ้าเกิดลูกค้านะคะ อยากได้หูมีไฟแบบนี้นะ มีทางเดียวก็คือว่าเอาของเก่ามา turn ที่ร้านมิวได้เลย <laughs> แล้วมาซื้อของใหม่ที่ร้านมิวไปแบบนี้นะคะ นี่หูไฟเดี๋ยวให้ดูตอนเปิดเครื่องนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะเดียวกับตัว แปดพัน RMS นะคะ วันนี้นะคะ ส่งเจ้าเดียวเลยสองแม่นะคะ แล้วก็วันนี้จะต้องมีคิวออกอีกไปประมาณราวๆประมาณสองแม่นะคะ นี่ สำหรับใครนะคะที่มีแผนที่จะเติมนะคะ ห้าพัน RMS นะ มาได้เลย ตอนนี้มีของพร้อมจะส่งไม่ต้องรอเลยนะ ตัวนี้ นี่นะคะ สวยงามมาก เอายกขึ้นแล้วก็เอาไว้ข้างล่าง จะได้สวยๆ นี่นะคะ สวยงามมาก วันนี้เราก็เดินทางไปจังหวัดอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนี่นะคะ อันนี้พี่นเรศก็ตอนแรกออเดอร์ไว้หนึ่งตัว โทรมาอีกรอบน้องมิ้วจัดเลยจ้าสองตัวจัดไปเลยจ้า นี่นะคะ วันนี้ก็มีคิวอีกเดี๋ยวก็ต้องมาไลฟ์สดน้องคิวอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ขับเบสโดยเฉพาะนะคะ เป็นตัวเดิมเลย ห้าพัน RMS นะคะ ตัวนี้ ห้าพัน RMS ตัวขับเบสโดยเฉพาะเลยนะ ลูกค้าต้องแยกนะ ตัวนี้จะเป็น ห้าพัน RMS นะคะ ตัวรุ่นใหม่ที่ออกมาอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัว คิว ห้าพัน เอ็ม นะ จะเป็นตัวที่เขาเอามาขับ horn โดยเฉพาะนะคะ แต่ว่าตัว Q ตัว สี่ Channel นะ ตัว สี่ Channel ของเรานะ เหมือนเดิมนะ ก็คือจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดก็จะเป็นตัวหูมีไฟแบบนี้มานะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวน่าจะประมาณช่วงบ่ายลูกค้าเข้ามารับประมาณสอง สองเจ้านะคะ เจ้าละแม่ก็เดี๋ยวรอได้เลย เดี๋ยวรอรีวิวได้เลยนะคะ เออ ใช่ต้องบอกให้จัดได้แล้วนะคะของเราต้องมีนะคะ อ่ะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะทำการลองผ่าน mix นะคะตัวนี้ ลองผ่าน mix นะคะนี่แค่เสียบปลั๊กนะคะไฟที่หูก็ขึ้นมาสวยๆแบบนี้แล้วนะคะนี่ จะเหมือนกับ แปดพัน RMS เลยนี่นะคะมีไฟที่หูขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วก็ตัวโลโก้นะคะก็จะเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมเลยแล้วก็เปิดสวิตช์ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะเดี๋ยวคอยดูนะ อันนี้มิวเปิดสวิตช์เลยนะพี่ท็อป นี่นะคะอ่ะเปิดสวิตช์ก็จะเป็นสีส้มนะคะไฟตัดอยู่ที่สีส้มนะคะ ห้าพัน RMS นี่เปิดสวิตช์จ้า WARTECH ห้าพัน RMS นะคะใช่ของดีใช่ค่ะตัวใหม่ล่าสุดเลย สำหรับใครนะคะที่อยากรู้ราคานะเตรียมเงินมาแบงค์แบงค์เทามาแบบเยอะๆได้เลยเดี๋ยวมิวจัดให้แบบสวยๆเลย <laughs> นี่นะคะอันนี้จะใช้เอ่อลองผ่าน mix นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเพลงมันจะมีในเรื่องของติดลิขสิทธิ์มิวก็เลยแบบว่าต้องแบบลองผ่าน mix นะปกติก็คือจะลองตรงให้ลูกค้าเลยแต่ว่านี้จะลองผ่าน mix ให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังนี่ก็คือแรงเหมือนเดิมนะแต่เพิ่มเติมก็คือหูไฟที่มันสวยงามเพิ่มขึ้นมานะคะตัวนี้นะคะพอเปิดสวิตช์แล้วไฟก็จะเปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินตอนแรกจะเป็นสีแดงนี่นะคะ อ่ะอันนี้ทดสอบตัวที่หนึ่งค่ะ ใช่สวยงามมากๆเลยค่ะ อ่ะตัวตัวทัชนะคะทัชมิวนะคะก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยเป็นตัวทัชสกรีนนะคะ สวยงามมากนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นการ์ตูนเหมือนเดิมนะหนุ่มจะให้ดูด้านหลังนะคะตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้สกีนะคะการ์ตูน WARTECH เหมือนเดิมนะแบบนี้นะคะจำนวนสองแม่นะคะตัวนี้นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ที่สองนะคะสำหรับตัวการ์ตูนหูไฟนะคะ ห้าพัน RMS นะคะพี่ๆคนไหนนะคะที่สนใจนะ ห้าพัน ตัวใหม่ล่าสุดนะคะเอาไปขับเบสนะตัวนี้เน้นย้ำนะคะว่าขับเบสนะคะนี่มาจัดได้เลย อ่าตัวชาร์จมิวนะคะใช้งานได้ปกตินะคะ อันนี้เดี๋ยวให้พี่ท็อปทดสอบไฟให้นะคะทดสอบไฟหน้าเครื่องนะ อันนี้เราจะทดสอบไฟหน้าเครื่องนะคะนี่ <laughs> มามามา มาเลยจ้า <laughs> สวยงามมากเลยค่ะวันนี้ก็ส่งงานจำนวนสองแม่นะคะนี่ก็ขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามตัวน้องคิว ห้าพัน อาร์ ได้เลยนะวันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเอากี่แม่แต่ว่าคร่าวๆน่าจะมี สองถึงสาม แม่ประมาณนี้นะ ส่งงานค่ะนี่ก็เดี๋ยวถ่ายรีวิวแต่เก็บกล่องเลยเปิดกล่องยันเก็บกล่องเลยนะคะอันนี้ก็ส่งงานลูกค้า เต้า สวยงามมากนี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูออเดอร์ที่ล็อกไว้นะจะบอกว่าเยอะมาก นี่นะลูกค้า นี่นะคะเต็มมากสามแถวแล้วก็เดี๋ยวจะรีบเอาเข้ามาเพิ่มนะคะเพราะว่าวันนี้ไปแล้วสองใช่ไหมแล้วก็คร่าวๆลูกค้าสิ้นเดือนจะมาเอาอีกแล้วก็น้องคิวนะคะเดี๋ยวมิวจะต้องรีบสต็อกนะคะพี่ๆคนไหนนะที่จะใช้งานนะคะหรืออยากจะได้ตัวใหม่นะก็สามารถเอาตัว ห้าพัน เอ็ม เอส นะคะตัวรุ่นเก่านะคะมา turn ที่ร้านได้นะคะแล้วก็มาตกลงราคากันได้เลยนะคะบอกเลยว่าของใหม่ก็ถูกมือสองที่รับเข้าก็ได้ราคาดีแน่นอนนะคะตัวนี้อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการแพ็คใส่กล่องนะคะแล้วก็ทำการส่งขนส่งจ้า วันนี้ออเดอร์เยอะมากลูกค้า เอฟ ยี่สิบสอง นะสำหรับ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ เอฟ ยี่สิบสอง นะคะเหลือไม่เยอะแล้วนะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานวันนี้ออเดอร์เหลือไม่เยอะแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจนะรีบจัดได้เลยตัว แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะแปดร้อยห้าสิบ วัตต์แล้วก็เดี๋ยวมิวจะมาไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นตู้นะคะวันนี้มีส่งงานตู้ด้วยสิบสองใบนะคะพร้อมดอก เอส เอ ไว้สี่นะคะอันนี้ก็กำลังเตรียมรอลูกค้านะคะสิบสองใบหน้าบ้านแล้วนี่นะคะหน้าบ้านแล้วแบบนี้เลย พี่ธัญญาจัดไหมของใหม่มิวให้ราคาเท่าเดิมลูกค้าลูกค้าเก่ามิวจำได้ลูกค้าแบบว่าซื้อไปตัว ห้าพัน ตัวการ์ตูนของใหม่อันนี้นะคะแต่ว่านี่เพิ่มเติมนะสเปคเดียวกันแรงเหมือนกันนะแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือมีหูมีไฟนะแต่ไม่สามารถซื้อหูไฟเพิ่มเติมได้นะเพราะว่าตัวปริ้นข้างในนะคะมันจะเป็นคนละตัวกันนะคะไม่สามารถเพิ่มเติมในเรื่องของหูไฟได้นะคะอันนี้แจ้งตรงนี้ก่อน นี่นะคะอันนี้ก็ส่งงานจ้าอู้ระวังระวัง อย่าลืมสเปคคอนนะ นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ แล้วก็ซีลซีลซีลฟรีไหมพี่ด้วยนะ อ่ะใช้ของนะช่วงนี้ก็คือเดี๋ยวมิวต้องซีลให้ลูกค้าไปแบบนี้เลยนะนี่ ซีลแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ยี่สิบสอง ดอกละห้ามนะคะนี่ไฟอลังการงานสร้างมากอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะยังของยังแพ็คไม่สดยังแพ็คไม่เสร็จนะคะช่วงนี้ก็ส่งงานแบบว่าอลังการน่าดูเลยต้องขอบพระคุณลูกค้านะคะทางหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์มากๆที่แบบว่า มาให้มิวบริการ <laughs> อันนี้ของผมใช่ไหมใช่ค่ะพี่นาเล่ใช่เลยนี่นะคะสองแม่เดี๋ยวมิวปิดคลิปแล้วพี่นาเล่สามารถดูตั้งแต่ต้นไลฟ์ได้เลยนะคะอันนี้ลูกค้ามาแล้ว อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณพี่นาเรศมากจัดไปเลยสองตัวนะคะมัดจำกันตั้งแต่ยังยังไม่ได้ของ <laughs> สวยงามมากค่ะ พี่น้องน้ำ turn ได้ค่ะเอาห้าพันมา turn ได้เลยอันนี้พี่น้องน้ำก็เป็นอีกหนึ่งเจ้านะเติมเติมห้าพันอเมตลอดเอามา turn ได้นะคะราคาเดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์ได้เลยนะคะลูกค้าสำหรับใครที่รอ F นะมือสองนะจัดได้เลย เพราะว่ามิวมีแผนนะว่าจะต้องมีแบบว่า ห้าพันตัวตัวเก่านะเข้ามาเยอะมากเพราะว่าตัวหูไฟมาก็ถือว่า อลังการเนาะสวยงามแล้วมันก็แบบว่าควบคู่กับแปดพันได้อะเนาะแปดพันก็คือหูไฟเหมือนกันโอเคนี่ค่ะแล้วก็มีอะไรดีๆเดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่นะคะแล้วก็เดี๋ยวหน้ามาอีกช่วงหนึ่งก็น่าจะเป็นแบบว่าคิวห้าพันนาเดี๋ยวมาดูให้ให้ดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าคิวมิวก็ยังไม่เห็นเหมือนกันว่าหูไฟแล้วมันจะสวยขนาดไหนนะคะน่าจะประมาณช่วงบ่ายๆอันนี้ขออนุญาตเดี๋ยวถ่ายคลิปรีวิวตู้ละกันสิบสองใบ ได้เลยพี่บอย <laughs> พี่บอยลงคลิป พี่บอยบอกเดี๋ยวพี่บอยมาสิ้นเดือนจัดไปจัดไปอันนี้เดี๋ยวมิวฟันฟิล์มยื่นให้เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็ขอบคุณออเดอร์จากพี่นาเรศมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวไปเคลียร์ออเดอร์แล้วก็เดี๋ยวมาไลฟ์สดในเรื่องของตู้แล้วก็คิวน้องคิวนะวันนี้น่าจะลูกค้าโทรมาว่ามาแต่มิวไม่รู้ว่ามากี่โมง อ่ะเดี๋ยวมาหากันอีกรอบหนึ่งนะคะขอบพระคุณลูกค้าค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์มิวด้วยเป็นกำลังใจให้แม่ค้านะแล้วก็ WARTECH ห้าพันตัวใหม่เจอกันจัดไปค่ะพี่บอยรอพี่บอยเลยสิ้นเดือนนะคะเดี๋ยวพยายามจะเอาของเข้ามาเยอะๆเพื่อที่แบบว่าลูกค้านะมาซื้อจะได้ไม่ต้องรอของแบบนี้นะคะโอเคไปแล้วบ๊ายบายจ้า นี่ ห้าพันนะคะ ห้าพันไลท์อ่า สวยงามจ้า ไปแล้วจ้า